วันนี้พวกเราจะมาเล่นสวนน้ำที่ฮาร์เบอร์ไอแลนด์ที่โรงแรมบาโคนี่คนยักษ์ราชา
สวนน้ำอยู่บนดาดฟ้าวิวสวยมากเราเล่นกันเถอะ
น้ำแดงสดชื่นมากค่ะ
ปิ้ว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 สุกัสวิ่งผ่านด่านน้ำไปเลย
สระบัวใหญ่มากสระผลสะอาดมากค่ะอาลุยอุโมงค์น้ำสนุกมากๆเลยค่ะ
ซูกัสวิ่งตามพี่เตตัสไปเลย พี่เตตัสสไลเดอร์ลงมาแล้ว
ลูกัสสไลเดอร์ซาซูเปอร์เกิร์ลออกมาเร็วค่ะ มาลงสไลเดอร์พร้อมกันท่าปลาฉลามคู่
พี่เตตัสและน้องซูกัสชอบเล่นสไลเดอร์กันมากๆเลยนะคะทุกคน ยิ่งสไลด์ก็ยิ่งสนุก แล้วทุกคนน่ะ ชอบเล่นสไลเดอร์เหมือนน้องซูกัสหรือเปล่า สไลด์ลงมาเลยซูกัส